ขั้นตอนการสร้างคำสั่งขาย ขั้นตอนแรกให้เข้ามาที่โมดูลการขาย จากนั้นเราจะสร้างคำสั่งขายใหม่ กดคลิกที่ปุ่มใหม่มุมซ้ายบนเพื่อสร้างคำสั่งขายใหม่ ชื่อลูกค้า สามารถใส่ชื่อ ลูกค้าลงไปได้เลย และกดสร้างและแก้ไข หากเราไม่อยากต้องข้ามไปอีกหน้าเพื่อใส่ที่อยู่ของลูกค้า ให้คลิกสร้างและแก้ไขนะครับ ใส่ข้อมูลลูกค้าให้ครบตามรายละเอียดที่เราได้รับมา เบอร์โทรศัพท์ลูกค้าใส่ที่คำว่าโทรศัพท์ ถ้ามี Google Map ของลูกค้าให้ใส่ที่เว็บไซต์ได้เลยครับ ตรงช่องที่อยู่ติดต่อหรือที่อยู่จัดส่ง จริงๆไม่สำคัญ หากเรามีที่อยู่เดียวทุกๆที่อยู่ ทั้ง 4 ที่อยู่ในนี้จะอ้างอิงจากที่อยู่เดียว หากเราลงทะเบียนแค่ที่อยู่เดียว เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจมัน บันทึกและปิด หากข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว 4 บรรทัดแรกเป็นบรรทัดที่ซีเรียสที่สุด จำเป็นต้องมีข้อมูลครบทุกบรรทัดนะครับ เทมเพลตใบเสนอราคา หากเราขายเป็นเก็บเงินปลายทาง ให้เราเลือกไปขายแบบเก็บเงินปลายทาง เพื่อให้จำนวนเงินหรือการแจ้งหนี้เข้าไปอยู่ในเล่มบัญชีที่ถูกต้อง การเลือกสินค้าที่ Sale Order Line ให้คลิกที่ Catalog จากนั้นให้เลือกที่ปุ่ม Drop Down ในช่องค้นหา และเลือก In Stock Only สินค้าจะโชว์หรือแสดงผลเฉพาะที่เรามีอยู่ในครอบครองเท่านั้น หมวดหมู่สินค้าเพิ่มเติมสามารถดูตรงนี้ได้ หากเลือกสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับไปที่ใบเสนอราคา เส้นทางการขนส่ง หากเราใช้ขนส่งอะไร เลือกขนส่งนั้นนะครับ จากนั้นไปที่ข้อมูลอื่นๆ เพื่อลงทะเบียนทีมขาย หากเราอยู่ในหน้าร้านไหนใส่หน้าร้านนั้นไป จากนั้น กดยืนยันคำสั่งซื้อ ทันทีที่เรายืนยันคำสั่ง จะมีคำสั่งจัดส่งเพิ่มขึ้นมา 2 คำสั่งจัดส่ง เพื่อติดตามสถานะการจัดส่ง หรือแจ้งให้ทาง Furniture Warehouse Furniture ข้างหลัง เตรียมสินค้าออกมาส่ง กดคลิกเข้าไปดูได้นะครับ จะมีเอกสารขึ้นมา 2 ใบ เป็นใบแพ็คเติมสินค้า และใบ DLN กลับมาที่ใบเสนอราคา ทุกครั้งที่สร้างคำสั่งขายเสร็จเรียบร้อย ให้สร้างใบแจ้งหนี้ทันที เลือกใบแจ้งหนี้ปกติ และคลิกที่สร้างใบแจ้งหนี้ฉบับล่าง กดยืนยัน หากเป็นการเก็บเงินปลายทาง เราไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนการชำระเงิน เพราะเราต้องให้เอกสารมีการแจ้งหนี้ไปเก็บเงิน แต่หากเราชำระเงินเรียบร้อย ให้เรากดลงทะเบียนชำระเงินได้เลยครับ สร้างการชำระเงิน